นักจัดการสังคมโครงการ U2T for BCG ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏลงพื้นที่สำรวจภาคการเกษตร กลุ่มเพาะปลูกเห็ดฟางในพื้นที่ตำบลนาพรุหมู่ที่ 5 อำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราช
อ๋อนี่หัวเชื้อเหรอคะอ๋อ
ค่ะ
หวานเชื้อ
นี่สัก2 วัน 3 วันก็ขึ้นโครงได้ให้ปลดเจอ
ขึ้นกันนู่นอะคะนู่นนู่นอ๋อมันค่อยๆขึ้นมาเอง
ไอ้ นั่นไม่เป็นอะไรคือเรื่องอะไรเนี่ย
ค่ะ มากมากหลายมากหลาย
ไอโอมูลแรงดอกคนนั้นเนี่ย
อืมแต่นี่เราปล่อยธรรมชาติพันนี้
อืม
นี่ตามธรรมชาตินะ
เลย อืม
ไอ้นี่ไม่อันได้
ค่ะ
มันไม่มีไอ้ คือว่าถ้าว่านั่นมันไม่จ่ายยา
ค่ะ
แต่ว่าโรงเรียนนั้นมันต้องมี ตัดเยอะแล้วก็ใจฮอร์โมนแรงดอก
อืมคือว่าต้องอยู่ที่รวมๆมันนี่นะคะ
อันนี้ตามธรรมชาติต้องทำดีลำบาก
ใช้คน อืม
ก็ไปเปิดเลขไปโน่นไปโน่นว่าก็เก็บหลายวันแล้วโดนไหมไอเลียน
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ๋อได้ค่ะได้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 
เราผีแก๊ปก็ได้ไม่ปื้อค่ะ
เมื่อวาน
อืม
นี่แต่ได้เดี๋ยวถ้าว่าเมียนมันจะขึ้นเต็มมันเลย
มันเลย เออมันจะขึ้นเป็นดอกเยอะๆๆแบบนั้นใช่ไหม
นั่นน่ะเราเก็บเราข้าวเก็บมาเลย มันเก็บหลายวันเลยมันสวยมีเนี่ยตรงนี้ลูกหมาเขาเนี่ยเนี่ยตรงนี้ลูกสั่งดิ้นกันลูกสั่งดิ้นกัน
มันอยู่แต่ตอนที่เราว่านใช่ไหมคะถึงอยู่วันนี้มัน
อยู่ตอนนี้เราวัน
ไม่มันบางทีอากาศมันร้อนถือกลุ่มมันร้อนถึงมันจะลงไปข้าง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 หลง
ก็ขึ้น อ๋อ แต่ส่วนใหญ่แล้วแต่หัวเชื้อค่ะแล้วแต่หัวเชื้อมั้ยปริมาณที่ได้อะค่ะ
ไม่เดี๋ยวเต้มันโหกอ่ะ
โอ้
หัวเสือคือตั้งมาเท้าเดิมเท้าเดิม
ค่ะเท่าเดิมทุกครั้งที่ทำ
หัวเชื้อเท่าเดิมแต่ว่าแล้วแต่
ได้คุณภาพอะไรหัวเสือนั่นเลยนะ
เออแล้วแต่แต่ละครั้งแต่ละพื้นที่เนาะ
บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับอากาศด้วยไหม
แต่มันอยู่ที่อากาศกัน
อ่าค่ะมันชอบอากาศกันด้วยค่ะ
ใช่ไหม
มันกัดก็คล้ายๆว่าคนตกหมาก็ไม่ได้โรนหมาก็ไม่ได้คืออยู่ไป
อ๋อ
อืม
เรื่อยๆจะรับกัน
อืม
คนก็คือมืดมั่งก็คือว่าเดดมั่งไปได้
ค่ะ
แต่ว่าเดดโกนตลอดมันก็ไม่ค่อยอันแต่ว่ากลุ่มก้นมั่งกันคนตกตลอดก็
ไม่งั้นฝนตกตลอดก็ไม่ได้
อืม
ก็คือ
ไม่ได้
มันก็ต้องมีแบบฝนมั่งเออพอ
พอชื้นๆเนาะ
นั่น
ชื้นๆพี่
อืม
เลยพอตกใจอันเป็นฝนตกมาลงมามันในคืนนึงมันได้
ว่ามันน่าจะชอบอากาศชื้นๆเออ
อืม
แต่พอถ้า
ซึ่งเราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเดี๋ยวยกเก็บอะไรเป็นนี้พะเนียค่ะตลอดเหรอคะ
ทีก็ต้องเป็นไปเรื่อยๆพอเสร็จจากตรงนี้กันนั้นตัดไปแบบนั้น
อืม
อ๋อต้องเปลี่ยนที่เรื่อย
อ๋อเห็นนะเออแล้วจุน
เพราะว่าต้องปีหรือบอกปีมันจะไล่มัดก็กลับมาทำได้ค่ะ
นั่นน่ะเดี๋ยววะ
ๆอ๋อก็คือรอให้มันสไลด์ไอตัวนี้ใช่ไหม
อ๋อค่ะค่ะ ซึ่งเราต้องเก็บไหมคะ
ตอนนี้จะไล่ไม่ต้องเก็บเลยมันจะไล่
ไม่ต้องแก็บให้มัน
อ๋อโอ้ดีดีให้
เป็นปุ๋ย
สไลด์
เป็นปุ๋ยไปได้เป็นนี้ไปใช่ไหมคะอืม
ค่ะ
เพราะว่าไอ้นี่ก็คือไหลปาล์ม
ค่ะ
เออถูกต้องค่ะหลายปั๊ม
อืม
ธรรมชาติ
ปีนึงมันก็จะไล่หมดแต่ นี่คือ
เอาจริงมัน
อืม
มันเป็นการแบบ
สามารถแบบผนวกได้ซ่อง ฟังก์ชันนะ
ใช่ใช่
ปั๊มนี่คือกล้องดับมาจาก
ที่ประเทศลุ่มน้ำ
โอ้เออเขาจะมีโรงงาน
เดี๋ยวเขาเอา พอนั่นไปแล้ว
เราต้องซื้อไหมคะเป็นไปได้
ต้องซื้อ
ต้องซื้อเป็นเครื่อง
เขาค่ายเป็นผันเรือ
เขาใกล้ ตันโดย
ตันโรยโอ
ตลาดรอย
โอ้ย
ของได้กี่เจ้าอะไรอ่ะเดี๋ยว
โอ้
ไอ้นี่ก็ประมาณ อันนี้ประมาณ5 ตัน5 ตันนั้นเนี่ยได้29 โล
อื
คือ30
ม
อ๋อ
โลไปจะ5 ตันนะ
ค่ะ
5 ตัน30 โล ฉันเรียกนะ
อืม แล้วก็เดี๋ยวเป็นมาก
ไม่กลุ่มรถน้ำ
อ๋อ
รดน้ำอย่างเดียว
ให้มันชื้นไว้
รถน้ำซึ่งก็กลุ่ม
ค่ะค่ะ
รุม
ประมาณ6 คืน 7 คืนก็เอามาทำเป็นโรงมันนี่
อืมพอถ้าหลายปามจริงมันก็เยอะกว่านี้นะแต่ถ้าพอปามากกว่านั้นมันก็ยุบตัวลง
อืม
ค่ะค่ะนั่นมันหยุดตัวตรงที่ได้
ใช่ไหมคะ อืม
โอ้หมดคัน
หมดกัน
เออ
ฟังมัน
อ๋อ
เฮ้ยหนาความคือ
ก็หนังฟ้าค่ะค่ะ
ฮะ
ความปารันเตนี่หมายทำไมมันจะไล่มัน
มายี่เออมายี่ให้มันกระจายออก
มายี่ให้มันสลายอ๋ออ๋อ
อันนี้
แล้วถึงถ้าเกิดว่าอาการมันร้อนร้อนเราต้องรดน้ำอยู่ตลอดมั้ย
เลย ไม่
ไม่ต้อง
ต้องคือเรามีสีร่มมันนี้เลยไม่ต้อง
อ๋อ
ปล่อยไปได้เลย
ปล่อยไปได้เลย
ก็แสดงว่ารดน้ำก็คือรดน้ำให้เปียกทีเดียว
รถช่วงนี้ทีเดียวเนี่ยรถช่วงทำนี่
ช่วงนี้ทีเดียวอืม
ล้างลายมันสะอาดก็คือที่ไหนว่านู่น
โอ้ค่ะ
กี่วันเก็บอะคะ ประมาณ10 วัน ก็คือจากที่ดับประแรงคือ10 วันได้เก็บซึ่ง
ค่ะ
10วันได้เก็บ
อยู่ได้อยู่เก็บก็ประมาณ10 ถึง 15 วันคือเก็บ
อ่าที่ 15ค่ะ
อืม
ส่งมาแต่ว่าตอนนี้ก็ใกล้ เราไปกันนี่เราเอาของเราเนาะ
เออเราเท่าไหรเนาะ
อืมอืมอืม
เพราะว่าก็คือมันดอกนี้มันก็เอาประมาณนี้2 6คือมัน6 โล
อ่าค่ะค่ะค่ะ
มันจะ 6 โล
มันอัดมาเป็นแข็งแข็งมันเป็นประมาณนั้นเลยบล็อกกันนั้นเลยอ๋อเออแต่ไอ้นู่นมันออกจากไอ้ดอกแค่หนังปลามันออกจากไอ้นู่นเลยไงมันออกจากอะไร
มันมีหัวอ่านก็คือ มันมีอ่านชอบเนี่ยอ่านใส่อ่านสร้างอ่านใส่มันอ่านใส่เป็นบาบาต้ม
ค่ะ อ๋อ
มันคือว่าสร้างงานมา12 6 โลเลยตั้ง ไอ้นั้นประมาณ15 ตุ้ง
อืมค่ะค่ะค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เราไปบ้านน้าแม่มันก็คือข้อเลยเขาได้ก็มีอยู่เรื่อง
เป็น อืม
คือว่า เขาใก
ค่ะ
ล้เกลือกันมันนั่นเขาสั่งอ่าน
อืม อืม โอ้ท่านเดินมาว่าปกติราคาที่เราได้จาก ที่เราขายเท่าไหร่ได้ที่ไม่รวมพอกาคนกลางเนาะขายเองเลยถูกไหมคะไม่ได้แบบว่าพัน
ก็ถ้าว่าถ้ามาเราไปใกล้เองใกล้ปีกันนั่นนี่คือยืนใกล้อยู่50
อ่าค่ะ
กับ 80
โล50 ถึง80 บาทเหรอคะ
คือถ้าว่าใกล้เองแต่ว่า
อืมแล้วแต่ลูกแล้วแต่
มันอยู่ ไม่คือถ้าว่าไปใกล้ข้างนอกกันเด็กใกล้ที่นี่คือเขาซื้อเขาดับซื้อเลย20 50
อ่าไม่ถึงว่าแต่มาจากบ้านถ้าบ้านไหนหน้าเขาต้องเอาไปทำ
ถ้า
อันนี้
อ่ามันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบตลาดเองกันก็
กำไรนะ ขายเองเออเออค่ะ
ใช่ใช่
อ่า
เนี่ยแบบนี้คือไปใกล้เองมันคือ80แบบผมมัน
อ๋อ
คือแบบบ้านนู้นคือ50
ค่ะ อ๋ออ๋อแล้วแต่เรทแล้วแต่ลักษณะคุณภาพของที่ได้
กาคือนี่ราคาดีนี่ราคาดี
อ๋อเอาก็คือสวยงามมันนะสวย
กาแน่ๆซึ่งแบบนู้นคือนั่นนะ
แต่วัวมันสวย ผัดเรือค่ะนี่คือมันซี่มันเปลี่ยน
มันบานคือมันบานน้องมันบานใจกันนู้นคืออีกราคาหนึ่งค่ะนั่น
อ๋อมันเริ่มแตกค่ะค่ะค่ะ
ถ้าบ้านเตก็อีกราคาหนึ่ง
อืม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 เป็นสองเบส
ค่ะ
อืม
โอ้เส้นตามเยอะนะคะเราว่าง30กับ 50 บาท
50 40
แต่ส่วนใหญ่คือไปขายเอง
ไม่เพราะว่า
คือให้มันไปได้ทีเดียวฮะจึงว่าแล้ว
มันหมาคือถ้าวันนี้คือเราไม่ดีใกล้ได้คือมันหมาประมาณ
อืมถูกต้อง
ก็คือวันหนึ่ง50 60 โลถ้าไม่ใกล้ที่นี่คือไม่เที่ยวไปไหนคือมันมีทุกวัน
ค่ะ อ่าค่ะ
อืม
เข้ามารับซื้อเนอะ
อันเลย
เรามีตลาดตรงนี้ให้
ใช่เพราะว่ามัน 10วันมันออกทีเลย
ใช่ค่ะอืม
เออ
เราที่วันมันเราเก็บเราเก็บได้ทุกวันเราไปใกล้ไหนจะไม่
เราเก็บได้ทุกวันเนี่ย
อืม
ใกล้กันนั้น
อืม
ซึ่งเขายังกระจายได้เพราะเขาจะมีแบบสีนู่นนี่นั่น
เขาคือมีพ่อค้าคนนู้มารับเข้ามามีคนมารับอีกที่ก็แล้ว
อ่า มารับกระจาย
อืม
นี่คือข้อจำกัดของการที่ว่าเราเนาะ
อืม
เราต้องผ่านในหน้าคนกลาง
อะไรเราต้องการ
มัน
อืม
ไหนหน้าคนกลาง
เพราะว่าถ้าไม่พลาดไหนหน้าคนกลางเราจะค่ายไม่หมด
เราใกล้ไม่หมด
ถูกต้องถูกต้อง
เราก็ต้องมีเนี่ยว่าอะไรต้องมีไปนั้น
มันจะกลายเป็นหล่อนตลาดแล้ว
ใช่
ถูกต้องเนี่ยตรงนี้กำลังคิดว่าถ้า
คนกลางเขาจะกระจายตลาดให้
ไม่ลักษณะของการแปรรูปคือไปเรื่องการหาตลาด
อ่าใช่
คือตลาดโดยตรงนั้นนะ
ถูกต้องค่ะตลาดโดยตรงตลาดตัวคือเพิ่มช่องทางตลาดคันนี้
ใช่
แต่ถ้าว่ามันพอคาไปใกล้เขาใกล้เป็นหลูร้อยนั่นคือเขาแบบมันไปนั่นนั่นนะ
วะ อืม ใช่ถูกต้องค่ะจริงจริงแต่มองวะ
ไม่จริงๆอะถ้า มันราคาสูงนะ
ทำไมไม่คิดเนาะเราเคยซื้อแบบแพงอ่ะ
ราคาสูงเอเราคาสูง
แต่ถ้าเกิดว่าพวกแบบว่าปลูกแล้วถึงขายตามบ้านนะเขาถือแค่ตุ้ง20 บาท
ถูกต้องค่ะ
นั่นเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่ ตามล่าตามได้มันคืออะไร อืม
แต่เราต้องดูว่าถ้ามันแปรรูปมันแปรรูปเป็นอะไรได้บ้าง
เออถูกต้องค่ะ
แต่มันเก็บไม่ได้กันนั่นคือวันต่อวันเลย
โอ้
มันต้องซื้อวันต่อวัน
แต่มันต้องเมื่อว่าเราซื้อไปเก็บไว้ที่
มันทิ้ง มัน
ถ้าเก็บแล้วต้องใกล้เลยต้องเออ
มันเก็บไว้มันเก็บไม่ได้คือถ้าว่าไว้ก่อนที่ไม่ใช่คือต้องลวกไปอย่างเดียวแบบนี้คือ
คือ
โอ้โห
มัน
โอ้
ข้อจำกัดมันเยอะค่ะ
เก็บไม่ได้
มันจะทำมันจะเข้า
มันแดง
มันแดงเหรอซ้ำ
เคยทำกรณีของซิลซีนมากอะซีนแหวะซีนนึงอะ
มันออกน้ำ
ซีน ซีนมันออกน้ำเนาะ
มันไม่ใช่นั่นคือมันนั่นนะ
เราสังเกตเลยแต่ว่าเวลาเราซื้อเฮ็ดเป็นเราซื้อเฮ็ดนี่เป็น เราต้องทำเลยอ่ะ
ที่มันไม่คือหลักการพัง
มันออกเอื้อนะผมพิษโจที่มันแบบ
ตอนไหนก็มันอยู่ ค่ะ
แต่มันออกเหือ
คือเมื่อหนังงานแต่โจพิษแต่คือมันออกเอื้อ
ไอ้ตรงที่มันไม่ได้แต่จริงไม่ถึงซึ่งอยากการเลยที่ว่า เออใช่ใช่ให้มัน
อันเลยเราว่าทำเด็กกันนั้นมาว่าเก็บได้สักวันต่อวันคือว่า
อ่า
ไม่ว่าแต่นั้น
เต็มที่ใช่ไหมฮะ 2 วัน2 วันเลยอายุพอเราไม่ได้ใส่ซ่านอะไรเข้าไปเลยมันเป็นแบบ
เออนั่นนี่มันไหนห้างไหนไม่กัน
ในห้างจะไม่มี
ในห้างจะมีเป็นเฮดโน
มี
อ๋อมันคล้ายๆพันเนียแต่ว่ามันเป็นเกาะไม่ใช่เราเลย
อันเลย มันแดงพอไปตั้งที่เขาจะไม่เอาข้าวไป
อืม
เออ
มันไม่ใช่เฮดนี่แหละเลยบิน
มันต้องวันต่อวัน มันต้องวันต่อวันคือต้องเขาเป็นวันต่อวัน
อืม ค่ะค่ะ
ไม่ได้
ถูกต้อง ข้อจำกัดที่มันรอยอย่างเนี้ยนี่ปัญหาของของจริงค่ะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบ
นั่นเลย
คือจริงๆงั้นของโครงการที่มาถ้ามันเขาเหมือนกับว่าอยากทำให้แบบต่อเขาเรียกต่อยอดอะไรใน
นี่พอทำเสร็จแล้วก็ไปแก่อื่นได้แล้วนี่
ครับ
รอ3 วันถึงมาขึ้นโครงใช่ไหม
อันนี้3 วัน2 วันขึ้นโครงได้เลยแต่ว่า ไม่ว่างก็3 วันได้
ค่ะ
แต่กันเราไม่โก เอาตกน้องเลิกกับเราได้ตกน้องนะ
มาเหลือเป๊ะตัวเดียวตรงเนี้ย รู้มาดูว่ารู้แล้วเดียว
ได้เปิดกับเป๊ะให้เอาไปกัน ของเราว่าถึงอย่างนั้นเราล้างไม่ได้ ไม่ล้างที่ว่า เออเราล้างไม่ล้างที่เราว่าไปแล้วแล้วไปล้าง ไหนจะมาเฮ้ยมันไม่ล้างที่
เบาๆหน่อยนะคะลากกำลังสูง
พอแล้วแบบนี้ ช่วยแล้ว นี่อันนี้ก็อย่างเอา
อืมเนี่ยจ้ะ
เอาหัวนู้นมาเลย อย่าไปหัวนี้เอง มาเดี๋ยวนู้น
ล่างมันที่ในรถยากับต้นที่ใจลงต้นเก่งนะย้อน
เอา มันจะโผล่เอาโผล่
อ๋อได้เลยเลยค่ะ
เนาะใช่นะมัน
แต่ป้าผู้ชายจะไปบัดตั้งอะไรกัน ร้องกันแต่ พื้น
แต่คือเนี่ยวันนี้มัน
ย่อมแล้วอ๋อค่ะ
บางรองนี่เราถูกเก็บได้หลวงหัวทีเดียวว่ามันไม่ใช่เก็บโปทีนี่เพิ่งจับมือได้คือเก็บอย่างนู้นเก็บแต่บอกมันจับมันก็จับเร็วนะ